สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาสาธิตการนำเข้าสินค้าจากไฟล์ในระบบ Order Plus กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มจากเข้ามาในร้านค้าที่เชื่อมต่อกับระบบ จากนั้นให้คุณเลือกสินค้าและเลือกสินค้าทั้งหมดค่ะ เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจะเห็นว่าระบบจะมีการจัดสินค้าอยู่สองประเภท คือ สินค้าทั่วไป คือสินค้าที่ทำการสร้างแต่ละรายการ และสินค้าจัดเซต คือรายการสินค้าจัดเซตที่ทำการสร้างและจับคู่สินค้านั่นเองค่ะ และหากลูกค้าต้องการนำเข้าสินค้าจากไฟล์ สามารถกดเลือกนำเข้าสินค้าจากไฟล์ และเลือกไฟล์ Excel ที่ต้องการได้เลยค่ะ แต่หากคุณยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าภายในไฟล์ต้องมีข้อมูลอะไรบ้าง สามารถกดดาวน์โหลดตัวอย่างไฟล์เพื่อนำเข้ารายการสินค้าได้เลยค่ะ ในส่วนไฟล์นี้นะคะ จะประกอบไปด้วยชื่อสินค้า รายละเอียดสินค้า สินค้านำเข้า น้ำหนักสินค้า ราคาต้นทุน ราคาสินค้า และจำนวนสินค้าค่ะ โดยคุณกรอกรายละเอียดสินค้าของคุณเข้าที่ไฟล์นี้ได้เลยค่ะ จากนั้นคุณก็นำไฟล์นี้เข้าไปอัปโหลดบนระบบได้เลยค่ะ เมื่ออัปโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว คุณจะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้อีกครั้งก่อนกดยืนยันนำเข้าสินค้าค่ะ แต่หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่น คุณสามารถแก้ไขข้อมูลได้จากตรงนี้ หรือหากต้องการเพิ่มลดสินค้า สามารถแก้ได้ในไฟล์เดิม และอัปโหลดไฟล์ใหม่เข้ามาในระบบอีกครั้งได้เลยค่ะ เมื่อข้อมูลสินค้าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้คุณกดยืนยัน เพื่อบันทึกรายการสินค้าเข้าระบบได้เลยค่ะ และสินค้าทั้งหมดจะเข้ามาอยู่ในหมวดสินค้าทั่วไปค่ะ และถ้าคุณต้องการดาวน์โหลดข้อมูลของสินค้าในร้านค้า สามารถกดเช็คถูกที่หน้าสินค้าที่ต้องการดาวน์โหลดข้อมูล จากนั้นกด Excel ได้ที่ปุ่มสีเขียวมุมบนขวาเลยค่ะ หรือหากคุณต้องการสร้างสินค้าเพิ่มเติม สามารถกดสร้างสินค้าได้ที่ปุ่มสีน้ำเงินมุมบนขวาได้เลยค่ะ หรือคุณต้องการค้นหาสินค้าภายในร้านค้าของคุณบนระบบ สามารถค้นหาได้ตรงแถบข้อมูลค้นหารูปแว่นขยายได้เลยค่ะ ถัดมาเป็นข้อมูลสินค้าทั่วไป คุณจะเห็นรายละเอียดของสินค้า เช่น รูปภาพ รหัสสินค้า ชื่อสินค้า ช่องทางที่เชื่อมต่อ จำนวนสินค้า ราคา ราคาต้นทุน และน้ำหนักของสินค้าคุณนั่นเองค่ะ และหากคุณต้องการแก้ไขรายละเอียดของสินค้า ตรวจสอบประวัติสต็อก ปรับจำนวนสินค้าหรือลบสินค้า สามารถทำได้โดยกดเข้ามาที่เมนูได้เลยค่ะ แก้ไขสินค้านะคะ จะเป็นการแก้ไขรายละเอียดของสินค้าที่คุณเพิ่มเข้ามาค่ะ ประวัติสินค้าจะเป็นประวัติการเข้าออกของสินค้า ที่คุณสามารถตรวจสอบได้ว่ายอดสต็อกตอนนี้เหลือจำนวนเท่าไหร่ ใครเป็นคนทำรายการนั้นๆ และทำช่วงเวลาใดนั่นเองค่ะ ปรับจำนวนสินค้าจะเป็นการปรับหรือลดจำนวนสินค้า และจำแนกประเภทสินค้าเข้าออกพร้อมระบุจำนวนค่ะ หากคุณต้องการลบสินค้าทีละจำนวนมาก สามารถเลือกช่องตรงเช็คถูกข้างหน้าสินค้าที่ต้องการลบ และกดลบสินค้าได้เลยค่ะ ถัดมาในส่วนสินค้าจัดเซตนะคะ คุณจะเห็นรายละเอียดของสินค้าจัดเซต เช่น รูปภาพ รหัสเซตสินค้า ชื่อเซตสินค้า จำนวน ราคา ราคาต้นทุน น้ำหนักของสินค้า และรายละเอียดของสินค้าเซตที่อยู่ภายในค่ะ และถ้าคุณต้องการแก้ไขสินค้าเซต สามารถกดที่ไอคอนรูปปากกาและกระดาษสีฟ้าได้เลยนะคะ หรือหากคุณต้องการลบสินค้าเซต สามารถกดที่ไอคอนรูปถังขยะสีแดงได้เลยค่ะ หรือต้องการสร้างสินค้าจัดเซต คุณสามารถกดที่ปุ่มสีน้ำเงินมุมบนขวาได้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเข้าสินค้าจากไฟล์ หากลูกค้าท่านใดยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับฟีเจอร์นี้ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Page OrderPlus หรือ LINE Official at orderplus dot me ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ